เสียงดังสนั่น นักศึกษาตะโกนลั่นใส่ทิมพิธา ก่อนถูกหนุ่มทิมตะโกนสวนกลับ เป็นช่วงวินาทีที่สร้างความฮือฮาและเสียงกรี๊ดดังลั่นสนั่นหอประชุมเลยทีเดียว กับเหตุการณ์ที่หนุ่มทิมพิธาได้รับเชิญให้ไปพูดบรรยายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วในจังหวะที่หนุ่มทิมนั้นได้เดินออกไปเพื่อจะขึ้นเวที จู่ๆก็มีเสียงของนักศึกษาคนหนึ่งตะโกนลั่นหอประชุมออกมาว่า I love you จนทำให้เกิดเสียงฮือฮาของเพื่อนๆนักศึกษาด้วยกัน แต่สิ่งที่เกินความคาดหมายไปมากกว่านั้นก็คือ หนุ่มทิมพิธาเองกลับไม่ได้มีอาการตกใจหรือว่าเขินอายแต่อย่างใด แต่เขากลับตะโกนสวนกลับไปซะอย่างนั้น โดยเป็นประโยคสั้นๆที่พูดว่า iloveyouback หรือประมาณว่ารักมาก็รักกลับนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้เกิดเสียงกรี๊ดดังสนั่นหอประชุมดังกล่าว นับว่าเป็นการเปิดตัวที่สร้างความสุขและความประทับใจให้กับน้องๆนักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้อย่างมากเลยจริงๆ